สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราชาว FTI จะพาทุกคนไปทำนักเก็ตไก่กันนะคะ ตามไปดูกันเลยค่ะ ส่วนผสมมีดังนี้ค่ะ เริ่มจากนำเนื้อไก่บดมาผสมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์ เกลือ พริกไทย และซอสปรุงรส นวดผสมจนเนื้อเหนียวสามารถปั้นเป็นก้อนได้ ปั้นนักเก็ตไก่ขนาด 3 x 5 x 1 เซนติเมตร จากนั้นนำไปแช่แข็งนาน 15-20 นาที นำไปคลุกแป้งแห้งและแป้งเหลวสำหรับชุบทอด ทอดที่อุณหภูมิ 150-160 องศาเซลเซียสจนเหลืองกรอบ ตักขึ้นมาสะเด็ดน้ำมัน และจัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าทานไหมเอ่ย คลิปต่อไปพวกเราจะพาไปทำอะไร สแกน QR Code ท้ายคลิป กดติดตามพวกเราไว้ได้เลยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย